Let's go fight the dragon. Huh? There's no dragon?
มันจะเดินไข่ไปทั่ว กลัวตายกลัวตาย มีไคจูนะกดรีไปก่อน ขาวเปิดไฟเลยเห็นขาวเดินนำไปอยู่แล้วก็ไฟติด มีหมอ ใช่มีหมอ
ผมไม่รู้อ่ะ แต่ผมว่า ไอ้แดงอ่ะ แต่ไอ้ชมพูมันเดินตามกัน โอเค งั้นก็เอาชมพูไปเลยกูนักสืบตัวจริงครับมึงเอาไป เออ นักสืบสายปาดรู้เรื่องไอ้แดงแค่ผมข้อบอกว่าไอ้แดงอะเดินตามแต่ไอ้ชมพูอ่ะ ไอ้ชมพูอ่ะชัดเจนเลยเพราะไอ้ชมพูอ่ะเมื่อกี้นี้มันอยู่กับสีฟ้ามิ้น
ใช่ปัญญาอ่อนชิบหายเลย ก็เลยไปทำ quest ตรงห้องเกาะแล้วก็เดินมาตรงคลังประตูคลังมันปิด ก็เดินขึ้นไปข้างบนโรงอาหาร พอปุ่มมาปุ่มเวล10มีสแกนตัวเนาะมาดูได้เดี๋ยวกูขึ้นหลังเครื่องให้มึงดูเนี่ย ดูเป็นเปล่าไอ้ส้มกับไอ้เหลืองอะ มาดูดิ กูยังไม่เห็นไอ้มิ้นเลยตั้งแต่เว็บแรกอะ เห็นแต่สีแดงอะสีเดียวอะ
มันแก้ไฟนะ แล้วก็มีสีเงินตามหลังมา แล้วก็วนไปดูกล้องมา
ก็นั่นแหละ
ผมอ่ะ
เหลืองนี่เข้า
บทซ้ำได้
บอกตรงๆนะ
นะ เหลืองพิมพ์เข้าตัวเอง
คือที่ผม อ่ะ
ไม่
โอ้ไอแดงเดินกับไอชมพูตรงไอตรงอะไรวะ
อุ้ย เราข้าม
คือหลังเครื่องให้รู้แล้วนะแล้วก็ตบปุ่มด้วย อยู่ในห้องพยาบาลอะ
เห็นไหมเนี่ยเห็น คือแดงดูใช่ไหมแล้วก็เห็นไหมชมพูเดินทะลุเพราะว่ามันไม่มีเอฟเฟกต์มันเป็นโหมดผู้เชี่ยวชาญ ชื่อมันเลยเป็นไอ้พวกสีอะสีชมพูสีขาวสีเงินสีน้ำตาล มันจะไม่เห็นเอฟเฟกต์ก็คือมันจะเห็นเดินทะลุล่าสุดเราเปิดไฟ ใช่เปิดไฟ กับสีอะไรเนี่ยแหละลืมนะ
สแกนตัว ผมยังไม่เห็นมันสแกนตัวเลย เออ ขออย่างหนึ่งได้ไหมชมพูไปสแกนให้ดูอีกรอบหนึ่งดิ ผมว่ามันแปลกๆละ ผมอ่ะ เป็นตัวจริง ผมอ่ะคือไอ้นี่นักสืบ ผมเป็นนักสืบผมกำลังจะหาศพอยู่ เอาสิ
เอ่อปล่อยให้มันพูดไปแบบนั้นน่ะ มันน่าจะเล่นไม่เป็นแหละเจอแต่แบบเนี้ย ไอ้ส้มน่าจะเล่นไม่เป็นหรอก เวลาสแกนตัวมันจะข้ามเว้ยมันจะแบบรู้ว่าเดินก่อน คือถ้ามึงไม่เข้าใจกันนะมึงก็จะรู้ไง
ยังไงจะโหวตใครหรือว่าอยากข้าม
ส่วนยูดี
ไม่ชมพูกับส้มเนี่ย
อืม แต่ก็เปิดลูกเรือออกหรอกตามเนี่ย
ไอ้บ้า
เออเดี๋ยวเราไปดูชมพูแล้วก็คนอื่นไปเปิดไฟนะ แค่นั้นเลย ไม่ใช่แล้วชมพูเห็นเหมือนกันใช่ไหม ไอ้แดงมันจอมตะกากินต่อหน้าเลย จะรออยู่ก็ไม่ใช่แล้ว3 วิ3 วิมันกินต่อแน่เชื่อไหม ชมพูอ่ะ เมื่อกี้เห็นไหมแดงมันเงือบไอตัวนั้นเข้าไปอ่ะ สีอะไรเนี่ยแหละเกือบโดนกินแล้วไง อ่าเหลืองปะ นั่นแหละเหลืองไม่ได้หายตัวแดงอ่ะมันเงือบเหลืองอ่ะต่อหน้าเห็นจ่าๆเลยฉะนั้นโหวตแดง
ทำไมต้องแดงด้วย เออ ไม่ขอร้องงั้นกูจะโหวตมึง
เออใคร ใครเป็นแฟนฆ่าไอ้ส้มทีดิ ฆ่าต่อหน้ากูจะไม่ว่าเลย
ถ้าแค้นก็ต้องเดินตามส้ม แล้วก็ไปกินส้มอันนั้นอะได้ <chuckles> ดีนะเปิดเผยตัวเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวคัดยาก เหลือหาแฝงเดินกับชมพูไปก่อน อ่ะสีขาวรู้จักบทใหม่ไหมที่เขาชื่อว่าผู้กล้าหาญอ่ะ เมื่อผู้เล่นถูกกำจัดสี่คนอ่ะเขาจะอมตะ รู้จักไหม แล้วอมตะคืออะไรใช่ ต่อให้ไคจูเหยียบแค่ไหนพ่นเลเซอร์แค่ไหนมันจะไม่ตาย เนี่ยที่มันแก้ทางแต่เราจะให้ไคจูเล่นต่อเพราะแฝงมันยังเหลือใช่ไหม แฝงน่าจะยังเหลือ ชมพูเขาดี ฉะนั้นก็ต้องโหวตแฝงไปก่อน หรือไม่ก็ให้ขาวเหยียบแฝงลูกเรือเดินหนีไปก่อนลูกเรืออย่าตาย ลูกเรืออย่าตายก็พอ
ไอ้สัตว์เอ้ย พูดมาซะดิบดีเลยเงินเอ้ย
ขาวไคจู
มึงเข้าใจเลยผิดต่อเงินไอ้สัตว์ มึงปล่อยไคจูไปเหี้ยไคจูแม่งก็เอาหมดดีเหี้ย
ก็แฝงสอง
มึงเอาไคจูก่อนนี้สัตว์ค่อยเอาฆาตกรไอ้เหี้ย มึงคิดได้แค่นี้เหรอไอ้สัตว์
เอาไคจูออกก็แพ้สิ
มึงเอาไคจูไปก่อนดิยังไงมันก็แพ้อยู่แล้วแหละปล่อยไคจูไปเหี้ยยังไงก็แพ้
ไม่เอาแฝงเอาไคจูออกก่อนแฝงก็ชนะแล้ว ก็ต้องเอาแฝงออกไปก่อน อะไร ไม่ก็เหลือเลยน้ำตาลก็จะเลือกเอาเอ้ยเงินจะเลือกเอา แฝงก็ข้ามไปงั้นน่ะ
เออนั่นสิ
มันก็เหลือแค่
ไคจูไปเหยียบไปเหยียบคนอื่นอะที่ไม่ใช่ลูกเรือ
สีน้ำเงินกับเขียวอ่ะ
น่าจะมีโอกาสชนะอยู่ เนี่ยพยายามหาทางออกที่แบบลูกเรือจะชนะ คือจะไม่ตัดสินแบบตอนแรกไง
ไม่มีอ่ะแพ้เดียว
หรือว่าจะโหวตน้ำตาลเออข้ามไปก่อนเดี๋ยวผลโหวตมัน เออนั่นแหละน้ำเงินก็หลบไปก่อนนะอย่าโดนไคจูเหยียบ <chuckles> หลบไปก่อนเลย <chuckles> รอดู เนี่ยเนี่ยน้ำตาลเนี่ยน้ำตาล เนี่ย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  น้ำตาล น้ำตาล เดี๋ยวไปดู น้ำตาลอยู่นะ ก็ไม่ต้อง ดูโอ้ เดินเล่นกับไคจูจะเป็นเพื่อนเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันตายคู่อ๋ออ๋อ เมื่อกี้ไอ้น้ำเงินมาปาดผมอ่ะผมกด skill ทหารอ่ะ
โอเค
ก็เหลือสุดท้ายแล้ว บ๊ายบาย
ไอ้เหี้ยไล่เหยียบไม่ทัน
เย่ คือขาวอ่ะอะไรนะอ๋อใช่ ทหารใช่ไหมเหมือนทหารอ่ะกำจัดแฝงใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ ใช่ไหม หวังว่าจะชนะนะแล้ว มันเหลือ อะไรนะผู้เล่นมันถูกกำจัดไปเหลือสี่คนสุดท้ายอะทำให้เรามีดาบไงเลยเอาดาบไปฟันน้ำตาลน้ำตาลเลยตาย เหลือขาวและหวังว่าจะชนะ ลูกเรือเก่งจริงๆเลย
หรือเปล่าดี
นี่คือ เราเดินเล่นกับตัวแฝงกับไคจูเป็นว่าเล่นเลย เดินเล่น อย่างตลก บอกว่าชนะ เราเชื่อใจนะ เห็นไหมเดินเล่นกับไคจูเป็นแบบว่าสุนัขเลย ใช้คำที่เบาลงมาหน่อย อ่าไหนดูน้ำตาลแฝงใช่ไหมเราคงไม่ได้ฆ่าลูกเรือ เดินเดินเล่นกับไคจูเป็นว่าเล่นเลยอ๋อใช่เราฆ่าถูกแล้ว นี่ขอบคุณทหารนะทหารเก่งจริงๆรู้จริงด้วย
หารเก่งพวกมึงก็ไม่ต้องมาเจอกูอีกด้วยไอ้สัตว์
อ๋อตอนแรกตะกะกินอย่างเดียวนี่นะ แฝงอาจจะไม่มีจังหวะฆ่าแล้วไปฆ่าทหาร work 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 เลยนั่นเนี่ยเดินเล่นกับไคจู